การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอครองแผ่นดินโดยธรรมจากทางผู้บริหารสถานีโทรทัศน์นะครับผู้บริหารบริษัทเอกชนที่มาร่วมงานนะครับผู้แทน4เหล่าทัพศิลปินดาราข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับทุกท่านที่เป็นบุคคลสำคัญในวันนี้ก็จะร่วมถ่ายทำวิดีโอกับมิรู้จบในวันนี้ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการไม่รู้จบต่อไปจนกระทั่งถึงธันวาคม 2554
หลากหลายรวมกันทุกสังกัดนะคะความจริงจะมามากกว่านี้แต่เผอิญคิวหรือว่าพื้นที่กำหนดการต่างๆก็มีตัวแทนมาหลายสิบท่านทีเดียวค่ะทุกสังกัดเลย
นี่ครับ เยอะจริงๆนะครับ เรียนเชิญพี่ตาปัญญาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ด้วยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับ สวัสดีครับคุณท็อตครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีล่วงหน้าเลยนะครับ
เชิญค่ะ
เรียนเชิญนะครับ
เห็นไหมคะมาตางสังกัดต่างวัยแต่ใจตรงกันทุกคนมีหัวใจเดียวกันเลยนะคะโอ้คุณมัมลาโคนิกก็มาดิฉันเป็นแปลงเพลงคุณมัมมากเลยนะคะค่ะพี่หมูดาวใจโอ้น้องๆรุ่นใหม่วัยรุ่นเยาวชนมากันเยอะแยะเลยค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
นี่ยังไม่หมดนะครั่บ <laughs> นะฮะ องลางมานะครับสวัสดีครับเดอะสตาร์เรียนเชิญได้ร่วมเฉลิม ฉลองเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านไปพร้อมๆกันในวาระนี้ครับ
ผมในฐานะที่เป็นศิลปินที่ ร่วมร้องเพลงถวายพระองค์ท่านในครั้งนี้รู้สึกปลาบปลื้มซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้ถวายความจงรักภักดีด้วยการร้องเพลงถวายพระองค์ท่านเนื่องใน พิธีมหามงคล นะครับ พระชนมายุ7รอบของพระองค์ท่านวันนี้นะครับซึ่งเพลงนี้จะเป็นการแสดงความจงรักภักดีของท่านว่าพวกเราพสกนิกรทั้งหลายนั้น มีความจงรักภักดีต่อท่านแล้วก็อยาก ให้พระองค์ท่านนั้นมีความสุข
นี่นะความรู้สึกส่วนหนึ่งเลยนะฮะที่
ค่ะดิฉัน นะคะทุกคนภูมิใจทั้งนั้นเลยแล้วเพราะว่าถือเป็นโอกาส
แค่เราได้ทำพิธีกรเราก็ภูมิใจแล้วเลยนะ
ภูมิใจแล้วไม่ต้องเอาตังค์มาให้เรานะคะเราไม่อยากได้เลยขอให้ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ทีนี้มาคุยกับดิฉันเป็นแฟนคลับคุณก้องสหรัฐก็มีผลงานภาพยนตร์ล่าสุดแล้ว
ครับ รัตดาแลนด์เลยป่ะ
รบกวนค่ะขอสนทนากับคุณก้องนะคะ
เชิญพี่ก้องด้านหน้านิดนึงครับ
อยู่ในมิวสิกวิดีโอด้วย
ครับผม
นะคะบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกเป็นยังไงบ้างคะในวันนั้น
ก็วันนั้นมีเพื่อนศิลปินไปเยอะมากเลยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รวมศิลปินได้ ทุกค่ายไม่ได้แบ่งค่ายเลยทุกคนทุกแนวไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็มาช่วยกันด้วยใจรู้สึกว่า ยินดีและก็ซาบซึ้งที่ได้เห็นภาพของบรรยากาศที่ทุกคนมา ร่วมแรงใจถวายพระพรให้ในหลวงครับ
นี่คือจากใจคุณก้องนะคะแล้วทางคุณบ๊อบจะสัมภาษณ์ใครต่อคะเชิญ
ครับ คุณแจ๊บอยู่ด้านไหนฮะเป็นตัวแทนนิดนึงครับ
นี่นะคะอยู่ทางด้านหลังขอบคุณค่ะ
จะอ้ออยู่ด้าน ไปอยู่ซะข้างในจ้ะคุณแจ๊บ เชิญด้วยความรู้สึกของเราณตอนนี้
พระองค์ท่านมอบให้กับเราและก็ประเทศนะฮะมาอย่างยิ่งใหญ่มากๆอย่างที่บอกว่าตลอดพระชนชีพของท่านเนี่ยท่านมอบให้กับประชาชนคนไทยอย่างบริสุทธิ์ใจมากๆเลยผมว่านี่คือเรื่องราวของทางกองทัพไทยเนี่ยได้เป็นผู้ที่จุดประกายขึ้นมาแล้วศิลปินดาราข้าราชการพลเรือนต่างๆเนี่ยเราเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วลองสร้างความจงรักภักดีโดยไม่รู้จบต่างๆเหล่านี้แล้วลองเปล่งเสียงทรงพระเจริญกลับไปที่พระองค์ท่านตอบกลับไปที่พระองค์ท่านเราเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ9,999 ชีวิตอันแรกเด็กตัวแทนภูเขานะฮะ ผู้ใหญ่นะศิลปินต่างแต่หลังจากนี้ไปเราก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้เปล่งเสียงทรงพระเจริญนะฮะสร้างเพลงนี้ให้เป็นเพลงที่ทั่วโลกได้เห็นก็ไปอีกว่า สิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงเนี่ยพระราชทานให้กับ ประชาชนของท่านเนี่ยได้ยินและพร้อมที่จะเปล่งเสียงกลับไปว่าขอให้พระองค์ท่านได้ทรงพระเจริญด้วยครับ
นะครับนี่คือเป็นจุดอยู่ด้านไหนนะ
ขอบคุณพี่ตาค่ะ
อยู่นี้ครับ
นัททิว อยู่ด้านนู้นครับอ๋อนัททิวอยู่ด้านนี้เดี๋ยวพี่อีทเป็นคนต่อไปฮะพี่อีทเอาไม้ไปก่อนนะ
ไม่ใช่คนปัญญาส่งไปผมไม่รู้จะไปไหนครับ
ตัวจริงอยู่นี่ครับ
น้องนัทเป็นตัวแทนนะฮะเอฟนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาตอนนี้มันไม่สังกัดค่ายไหนอะไรยังไงทุกคนมาจากทุกค่ายนี่คือดวงใจที่มาเพื่อมอบแด่พระองค์ท่านจริงๆนะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ครับผมก็รู้สึกภูมิใจครับในอย่างที่พี่บอกครับคือเราในเพลงนี้เราไม่ได้แบบแบ่งค่ายเพลงหรือว่าแบ่งค่ายว่าเราเป็นใครมาจากไหนแต่ว่าพวกเราทุกๆคนคือประชาชนคนไทยทุกคนที่อยากที่จะมอบสิ่งนี้ให้กับในหลวงนะครับผมก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมอยู่ใน MV นี้ด้วยครับผม มากๆครับเพราะว่าเราอยากที่จะทำอะไรให้ท่านมากๆแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้มันอาจจะไม่ได้มีมาถึงเราตลอดระยะเวลาอะไรเงี้ยครับก็
โอกาสใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้เราได้ทำตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากครับ
ครับ ครับผมอ้าวพี่ครับแม่
มากครับยิ่งใหญ่คนเยอะมากๆครับ
ที่เวิร์คพอยต์ใช่ไหมฮะ
ขับใหญ่มากจัดได้เยี่ยมมากเลยครับ
ฮะ
นอกจากไม่แบ่งค่ายแบ่งนั้นยังไม่แบ่งหน้าตาด้วยเพลงนี้แบบ คือทุกส่วนเข้ามาผมว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ครับผมภูมิใจ
ในช่วงนี้ค่ะเชื่อว่าเราคงอยากจะชมมิวสิกวิดีโอให้ศิลปินเราไปร่วมชมมิวสิกวิดีโอกันทางด้านล่างนะคะใน
ขอบคุณ
เรียนเชิญครับ
ช่วงนี้